เรื่องใหญ่
นั่งนี่แหละ คอยดึงอย่างงี้ คอยดึงไว้อย่างงี้
ชอบอ่ะจะมี
มาดีๆไอ้พวกเยอะ
ชอบอีกอ่ะ
พอเรื่องใหญ่ปุ๊บดึงกระโปรงเลยนะ
เรื่องใหญ่คือตอนนี้ใหญ่คือแบบมา
ถ้าวันนี้ฉันแพ้หนูฟ้องนั้น
เลทว่ะ
เออ อ่ะพร้อมไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
3 5 4 3 2
ตัวมัมอย่างเราก็ต้องมาร่วมงานนี้เขาบอกเป็นงานตัวแม่ เออสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้พี่พลอยเป็นไงบ้าง
เออ
ซ้อมนะ
อ่ะน่าสนใจยังไงบ้างสำหรับเราดู teaser
เออน่าสนใจยังไงคะ
น่าสนใจก็คือมันเป็นแบบว่าแนวฟอร์มยักษ์แน่นอนแล้ว
มา
อืม
ที่แสดงก็คือแบบว่า อาริยาบารัตที่แบบว่านักแสดงชื่อดังจากกังกูไบใช่ไหมคะทุกคนก็คงรู้จัก
เออ
เออ
ดีแล้วก็แกลกระดอดด้วยอะไรเงี้ยก็โอ้โหเขาก็แบบเป็นแบบ
เออ
ราชินีแห่งนักบู๊อะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วแล้วคือพลอยดู
ค่ะ
teaser พลอยค่อนข้างที่แบบ เฮ้ยมันน่าดูจริงๆมันพลาดไม่ได้มันเป็นแอคชั่นการผจญภัยที่แบบเราผู้หญิงมาแสดงอ่ะ
เออ ค่ะ
ใช่ไหมมันก็เป็นการแบบว่าว้าวมากๆผู้หญิงแสดงแอคชั่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหาดูยากนะสมัยนี้หญิงแสดงแอคชั่นเก่ง
เออ อย่าง อืมอย่างนั้นตอนนี้คนก็เริ่มแบบว่าชอบซูเปอร์ฮีโร่หรืออะไรที่เป็นผู้หญิงเออในมุมข่องเราที่เป็นแบบคุณมัมในวงการยังไงคะรู้สึกไงบ้าง
ๆอืมใช ก็จริงๆแล้วก็อยากจะ empower ผู้หญิงทุกคนนะคะจริงๆผู้หญิงทุกคนก็มีแบบ
เออ
ความเก่งในของตัวเองในแต่ละแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนกันค่ะ
อืม
ใช่
เรื่องนี้ดูแน่นอนเนาะ
มันต้องดูแน่นอนพรุ่งนี้นะคะพร้อมกันเลยทั่วโลก
ค่ะ
11 สิงหาคมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็
อืม
นะ แบบดีๆแบบนี้มันไม่ดูไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพรุ่งนี้ก็สตรีมมิ่งพร้อมกันทั่วโลกเลยค่ะ ค่ะ
อ่ะพี่พลอยฝากนิดนึงสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ Heart of Stone
จำชื่อไม่ได้ดิ
แม่ไม่ได้สิ
เห็นชื่อมองทะเลอยู่
เออ
Heart of Stone ค่ะ
Heart of Stone
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์นะคะ Heart of Stone นะคะก็มีนักแสดงชั้นนำอย่างเกลกระดอดแล้วก็อาเรียแบรนด์ด้วยก็พรุ่งนี้พร้อมกัน 11 โมงนะคะเอ้ย
ขอบคุณ
11 สิงหาคมค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ เวลาเดี๋ยวน่าจะช่วงบ่ายไปแล้วพร้อมกันทั่วโลกนี้ค่ะ
ค่ะ
ทาง Netflix ค่ะ
อันนั้น อันนั้นเจอมัมพลอยค่ะอัปเดตความรักครั้งใหม่ได้ไหมคะ ครั้งนี้
เออ
เออ หวีดหวานมากเลยค่ะมัม
ไม่ได้
เออ
หวีดหวานมากเลยค่ะแมม
เป็นปกติค่ะโตๆแล้ว
เออ เอาหลายเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างครับความสัมพันธ์ครั้งนี้
ก็ น่ารักดี
มัมดูเขินนะ
เออ
เออเขิน
เออ
ไม่ค่อย
อืม
ค่ะ
มันหิวใจยังไงบ้าง
ก็มันก็ เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงอะนะคะก็เป็นเพื่อนกันมานานอย่างที่ทราบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้จักเขามาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มาในช่วงที่เวลาที่มันถูกต้องเวลาที่มันแบบโอเคแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ
จ้าจริงๆจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกแบบอุ๊ยคนนี้แหละพัฒนาความสัมพันธ์ได้เลยเป็นแฟนได้เลย
ก็ happy จริงๆแล้วพลอยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้จักกันมาก่อนนะคะแล้วก็เขาก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าที่เราต้องเริ่มทำความรู้จักแบบ
อืม
ศูนย์ศูนย์ใหม่ต้องเริ่มไปก่อนแบบไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครยังไงนิสัยใจคอยังไงแต่นี่คือเราแบบรู้จักเขามาตั้งนานแล้วเป็น10 กว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันก็
อืม อืม
น่าจะ โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเปิดใจได้อะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันก่อนด้วยอะค่ะมันก็ไว้เนื้อเชื่อใจมาจากความเป็นเพื่อนมาก่อน
อืม อย่างตัว
ค่ะ ไม่มีใครถามเลย
เออ
ไม่ถามเลย
เอออย่างตัวเขาเองคุณแม่ก็เองเขาก็จะบอกว่าเขาก็ปลื้มเรามาตั้งนานแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณพลอย
ฮะ แล้วคนอื่นอะเขาปลื้มอีกไหมอะ
เออ เออจริงๆมันเหมือนแบบเอ้ยเขาก็แบบสามารถพิชิตใจเราได้หนออะไรอย่างเงี้ยเออเขามีเคย
เออ นะ
เอาอะไรแม่
เอาพี่บรีฟเหรอ พี่บรีฟ <laughs>
เขามีเคยมาสารภาพอะไรกับเราไหมคะว่าแบบเอ้ยแต่ก่อนเขาปลื้มเราอยู่อะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
แม่เกินค่ะ
แม่อย่าเขินแม่อย่าเขินเออ
อ่าอ่า ก็รู้อยู่แล้วถามทำไมเนี่ย
<laughs> เอออยากได้ยินจากปากไงครับคุณแม่
ค่ะว่า
เออว่าเขาเคยมาสารภาพกับเราไหมว่าแบบเอ้ยเขาปลื้มเรานะ
ก็เหมือนปลื้มในฐานะรุ่นพี่ไม่เคยไม่ได้บอกเหมือนอย่าง
อืม
เขาจะพูดในแนวเชิงว่าเออแบบ ปลื้มผลงานในสิ่งที่ทำอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเธอเป็นแบบผู้หญิงที่คูลดีนะอะไรเงี้ยชอบงานอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกแบบแนวนี้มากกว่าแต่ไม่ได้แบบแสดงอาการว่าแบบชอบในเชิงชู้สาวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนคือก็จะเป็นเพื่อนชื่นชมในเรื่องผลงานชื่นชมในเรื่องของนิสัยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เคยทำอะไรที่แบบว่าถ้าเรารู้สึกว่า
อ่า อืม crazy มากๆอืมอืม
อย่างที่บอกอะเชิงชู้สาวไม่มีเลยค่ะจะรู้สึกว่าเออเป็นเพื่อนกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม
แต่ว่าซีนเปิดตัวก็แบบว่าทุกคนก็จึ้งแล้วก็แบบว่ามัน
ที่ไหนอะคะ
ซีนที่แบบลงภาพครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแม่แบบหันเดินลงทะเลอะไรอย่าง
ฮะ ลงทะเล
รูปภาพอะหนูจำไม่ได้หันหลัง
อีน้ำมวน
หันหลังหันหลัง
เดินลงทะเล
หันหลังหันหลังหัน
หันหลังแม่หันหลัง
นี่ไงบิดเบือนเพราะคนนี้
หลังรูปภาพเปิดตัว เออเอาแต่ตอนเปิดตัวพี่พลอยบอกว่าหลายคนก็แบบฮือฮามากเหมือนกัน
ค่ะ คือ ไม่ได้เปิด คือก็ไม่ได้เปิดซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้ปิดอย่างที่
ค่ะ
อืม
บอกก็คือมันก็ไปเป็นไปตามธรรมชาติเพราะว่าเชื่อว่าคนมันต้องเห็นอยู่แล้วเวลาเราไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็โพสต์ก่อนอะไรเงี้ยเขาโพสต์แบบเขาพอเป็นรูปสุดท้ายมาก็เป็นรูปที่เราแบบพอ
เออ
ไปดูคอนเสิร์ตที่พัทยาอะไรเงี้ยอันนั้นมันเป็นงานอะไรวะ
อืม Rolling Loud ไงแม่
งาน Rolling Loud ค่ะ
เออ เออ
งาน Rolling Loud ค่ะพลอยก็ไปดู
เฮ้ย
เออ
จริงๆไลฟ์สไตล์เราสองคนมัน
คือจริงๆเราไปดูคอนเสิร์ตมันก็มีศิลปินแบบเยอะแยะมากมายต่างประเทศแล้วคือก็มีเขาด้วยแล้วก็ไปดูแล้วก็ไป
อืม
backstage แล้วคือเขาก็โพสต์รูปก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าโอเคมันก็แบบ
อืม
มันก็ทำให้เป็นเรื่องปกติละกันอะไรอย่างเงี้ยคือจะมานั่งแบบ โกหกหรือว่า ไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้คนมาลุ้นว่าอะไรยังไงมันก็
อืม
เสียเวลามันโตแล้วอะไรค่ะก็โพสต์ข้อความนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ให้ไปคิดเอาเอง
แสดง เออจริงๆแสดงว่าความสัมพันธ์ก็คือเปลี่ยนตั้งแต่ตอน
ค่ะ ไอ้อยากถาม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เค
เอาฝั่งนู้นบ้างอ่ะแม่
เพื่อนอยากถามเพื่อนอยากถามเพื่อนอยาก
เออเออ
ฝั่งนี้มี
ถามปะ
เออ
คำถามฝั่งนี้มีคำถาม
อ่ะ อ่ะเริ่ม
เพื่อนอยากถามปะ
ฝั่งโน้นบ้างสิ
เออจริงเอาพี่พลอยจริงๆเรื่องอายุไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยมันต้องปรับ
เออเอาปะ
มันต้องปรับเปลี่ยนอะไรไหมคะ
จริงๆนี่ยังไงยังต่อให้อายุแบบยังไงมันก็ต้องปรับอะเพราะว่าแบบเราถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็ คนทุกคนมันไม่มีทางที่จะแบบเหมือนกัน100%ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องปรับมันไม่มีใคร
อืม
perfect เลยพลอยก็ไม่ได้ perfect เขาก็คงไม่ได้ perfect 100%อย่างเงี้ย
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะแบบยอมรับข้อเสียหายของกันและกันได้ไหมอะไรเงี้ยที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะว่าไปโตแล้วมันพลอยค่อนข้างแบบใจเย็นอะมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันก็ยอมรับได้แล้วในสิ่งที่พลอยนิสัยไม่ดีเขาก็ยอมรับสิ่งที่นิสัยไม่ดีของพลอยได้เพราะว่ามันก็แค่นี้ก็พอแล้วอะ
อืม อืม
จริงๆแล้วเราไม่มีสิทธิ์ไปขอให้ใครเปลี่ยนเพื่อตัวเรานะแต่แค่เขาพยายามจะเป็นคนที่โอเคขึ้นเราพยายามจะเป็นคนที่โอเคขึ้น
อืม
ของกันและกันแค่นี้มันก็โอเคแล้วมันก็ดีพอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ
แต่เหมือนแบบว่าหลังจากนี้คือหลายคนก็แบบยินดีกลับมาว่าแบบน่ารัก
อ้าวครั้งก่อนไม่ยินดีเหรอ
เอ้
<laughs>
ย
หาเรื่องยัง
ครั้งก่อนเหมือนจะมีอะไรสะดุดนิดนึงเออ
มีปัญหานิดนึง
เนาะ
อ่ะยังไง
<laughs> มันมันชี้แจงได้ไหมครับมันยังไงอะไร
ค่ะ
เออคุณแม่มีเรื่องอะไรอยากจะชี้แจงหลังจากที่เธอทางฝั่งนู้นเขาออก
เงี้ยครับ
คือเอาไงดีอะแบบ
รายการอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วว่าแบบไฟแบบ เริ่มจากไหนดีนะมันจะวาง step ไงดีก่อนเริ่มไม่ถูก
คำว่า อยากคำว่านอกใจ
คะ
คำว่านอกใจ
นอกใจ
คำว่า
ก็จากกระแสเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี้ยค่ะ
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ของพลอยกับคลอดีนเนี่ยคือน้องเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการสิ่งที่เราคบหากันอยู่เนี่ยพลอยเลยไม่ได้อัปเดตลงใน IG บ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนแบบขี้อายอะค่ะอุ้ยใครอะอุ้ยใครอะเขาเป็นคนขี้อายแล้วเขา
อืม เออ
เป็นคนขี้อายแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาบางทีพลอยแบบพลอยโพสอะไรอะพลอยก็แบบเห็นความน่ารักของเขานะก็อยากโพสอยากอะไรเงี้ยเขาก็จะขอให้ลบ
อืม
อะไรเงี้ยเพราะเขาบอกเขาไม่อยากแบบ มามีพื้นที่อยู่ตรงสื่ออะไรเงี้ยเขาไม่ชินอะไรเงี้ยพลอยเองก็เข้าใจเขามาตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วอะเวลาเราคบกันอะพลอยก็ไม่เคยมานั่งอัปเดตอะไรทั้งสิ้นว่า
อืม อืม อืม
อะไรยังไงตรงไหนนู่นนี่นั่นนี่พลอยก็ไม่เคยพูดถึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบว่าวันที่เราต้องตัดสินใจแยกทางกันเนี่ยพลอยเองก็มีการพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกว่าพลอยไม่เคยอัปเดตให้ใครทราบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่พลอยก็ไม่เคยพูดว่าอ่ะพลอยจบกับใครแล้วอะไรยังความรู้สึกส่วนตัวของพลอยเป็นยังไงพลอยก็ไม่เคยพูดแล้วเขาเองอ่ะก็เป็นคนขอร้อง
อืม อืม อืม
ขอพลอยบอกว่าพี่พลอยอย่าโพสต์ อะไรได้ไหมว่าพี่พลอยโสดแล้วพี่พลอยเลิกกับคลอดีนแล้วคลอดีนไม่รู้จะวางตัวยังไงพลอยก็บอกว่า
อืม
แบบ เข้าใจอะไรเงี้ยพลอยก็ให้พื้นที่ส่วนตัวของเขาตรงนั้นเพราะว่าในการที่แบบพอถ้าพลอยมาโพสต์ความรู้สึกของพลอยอะไรสักอย่างคนก็จะคาดเดาทีนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาโดนสังคมแบบ
อืม
จับจ้องมองอะไรเงี้ยแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาอึดอัด
อืม อืม
ทีเนี้ยมันก็ต้องแบบรักษาน้ำใจเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่มีการอัปเดตอะไรเลยเกิดขึ้นในหน้าฟีดของพลอยแล้วพลอยก็ไม่ได้
อืม
เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พลอยเสียใจพลอยเศร้าอ่ะพลอยไม่ได้แบบมาแล้วหรืออะไรมากมายใน IG เลยอะไรเงี้ยนึกออกมามันก็เลยคนก็คาดเดาไม่ออกก็เลยไม่รู้ว่าอ้าว1 2 3 4 5เป็นยังไงหรือเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อสงสัยอย่างที่ทุกคนเขาสงสัยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ
พี่พลอย
แล้วก็
ไทม์ไลน์มันคาบเกี่ยวกันไหม
ยังมี ไทม์ไลน์ไม่คาบเกี่ยวแน่นอนค่ะก็จบกันแล้วก็คือจบกันอย่างที่บอกอะไรเงี้ยแต่พลอยเข้าใจนะว่าในฐานะคนอื่นที่แบบมองว่าอ้าว ทำไมมันเริ่มต้นเร็วล่ะทำไมพลอยเริ่มต้นเร็วอะไรเงี้ยพลอยก็เข้าใจประเด็นนี้นะแต่คือสำหรับพลอยอะตกลงกันว่าจบกันแล้ว มันก็คือจบแล้วก็ มันไม่มีใครรู้นี่ว่า พลอยกับคลอดีนอะเราเดินทางกันมาถึงตรงนี้จุดนี้ได้ยังไงแล้วเราสองคนเนี่ย ผ่านอะไรกันมาบ้าง ที่มันทำให้เราทั้งสองคนต้องมาอยู่ตรงนี้ได้ถึงวันที่เราต้องแบบตัดสินใจว่าเราควรที่จะแบบ ให้ต่างคนต่างเดินทางต่างเติบโตไปมีชีวิตของตัวเองเถอะอะไรเงี้ยคือมันไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบใช่ไหมคะ
อย่างจังหวะนี้พี่พลอย
ถามว่า
เห็น
จบกับคลอดีนประมาณเมื่อไหร่
ก็ ประมาณ จริงๆแล้วว่าทำแบบผมไม่อยากจะบอกว่ามันเมื่อไหร่แต่ว่ามันมี เหตุมีขั้นตอนของมันที่แบบมันแบบ อย่างที่บอกอะเส้นทางการเดินทางของเรา มันมีเรื่องราวแต่ว่าคนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างการเดินทางที่ผ่านมาซึ่งพลอยไม่อยากพูดมันเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมคะแต่คือจะจบเมื่อไหร่อะก็มันคือจบแน่นอนมันไม่มีการคาบเกี่ยว ค่ะ
อย่างจังหวะที่พี่พลอยเห็นข่าวการออกมาพูดของน้องอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำถามเกิดขึ้นในตัวเองบ้างไหมว่าทำไม
ก็มีคำถามเยอะค่อนข้างแบบพอเห็นน้องเขาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพลอยเอาตรงๆพลอยค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาเป็นคนขอ พลอยว่าอยากให้พลอยพูด แล้วเขาไม่อยากมีพื้นที่ในวงการบันเทิงคือขอพี่พลอยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เกียรติเขาให้พื้นที่เขาอะนะคะแต่ว่า พลอยก็เลยแบบพลอยเห็นแล้วพลอยช็อกตอนแรกพลอยก็เลยได้มีการโทรไปสอบถามน้องก้อย เลยว่าน้องก้อยมันยังไงอะพี่ตกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เราก็แบบตกใจว่าอุ๊ยกระแสข่าวมันกระแสมันถูกตีมาอย่างนี้แล้วนะเราก็ค่อนข้างตกใจเราก็ต้องเช็คก่อนใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นน้องก้อยมันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้องก้อยก็บอกว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยรายการของน้องก้อยเนี่ยเขาเป็นรายการเกี่ยวกับถามตอบเกี่ยวกับความรัก ใช่ไหมคะแล้วก็เขาเคยติดต่อคลอดีนไปนานแล้วแล้วคลอดีนบอกว่ายังไม่พร้อม และคลอดีนก็ติดต่อกลับมาหาก้อยว่าวันนี้คลอดีนพร้อมแล้วที่จะออกรายการ แล้วพลอยก็เอาอย่างนั้นเลยเหรอเขาบอกเนี่ยคลอดีนโทรมาขอออกรายการที่จะพูดเรื่องความรักของเขาเรื่องส่วนตัวของเขาซึ่งพลอยก็ค่อนข้างแบบ
เซอร์ไพรส์เนาะ
ก็เอาเราบอกให้เราไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนิดนึงแต่ว่า ด้วยความตอนนั้นน่ะ พอไปดูเทปแล้วอะ พลอยเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นแบบ in general แบบเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องรายการถามตอบเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ทุกอย่างคำถามก็เป็น in general แบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรรู้สึกยังไงมุมมองความรักอะไรเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่ว่า มันก็ต้องเข้าใจว่าเราเพิ่งจบกันไปทีเนี้ยมันก็ถูกจับตามองถูกกลายเป็นตีกระแสว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันหมายถึงเราอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่พลอยคิดว่าเฮ้ยวันนั้นที่พลอยโพสเนี่ย เอาตรงๆนะพลอยไม่เคยมีเจตนาจะมาฟาดเขาเลย
อืม
เขาไม่ฟาดไม่ได้ฟาดอะไรแต่คิดว่าถ้ามันกระแสมันออกมาอย่างนี้มันถูกตีความออกมาแบบนี้ว่าเราเป็นฝ่ายที่นอกใจ เราคงต้อง พูดอะไรบ้างเพื่อปกป้องตัวเองแต่สิ่งที่พูดเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาเลยแล้วเขาเองก็ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายพลอยเหมือนกันเพราะว่าเขาว่าฝากน้องคลอดีนฝากบอกเพื่อนๆมาว่าพี่พลอยแบบคลอดีนขอโทษนะถ้ามันทำให้พี่พลอยต้องเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตอนนี้ก็คือ เราถูกตีความมาว่าเรานอกใจเขาทุกคนเข้าใจอย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาขอโทษพลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่
อืม แต่เขาไม่ได้มาบอกแม่เองใช่ไหมว่าแบบว่าทำให้พี่พลอยเดือดร้อนอะไร
ได้บอกอะค่ะแต่ว่าเขาแบบติดต่อแบบเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาพลอยก็รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็ให้เพื่อนเขาโทรมาบอกว่า
อืม
แบบเนี่ยคลอดีนฝากข้อความมาว่าแบบขอโทษนะอะไรเงี้ยถ้าทำให้มันแบบมันเป็นเรื่องมันกลับกลายเป็นแบบนี้เขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยพลอยก็บอกเอาไม่เป็นไรแต่ก็ฝากบอกไปว่าพี่ก็ตกใจเหมือนกันว่าเอาไปออกรายการอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
มันก็แบบเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไร
อืมอืม
ก็คือไม่ได้มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไม่มีความไม่มีการนอกใจในความสัมพันธ์ไม่มีใดๆ
เขาพูด ถ้าไปดูในรายการของน้องก้อยนัตตี้อะค่ะก็จะเป็นเขาพูด in general ว่าเหตุการณ์อะไรที่เขาไม่ชอบซึ่งอ่ะอันนี้ก็พอเข้าใจได้ว่าเป็นเราเราก็ไม่ชอบให้ใครนอกใจ
อืม เออ
อย่านอกใจนะนี่คือ
เอออันนี้บอก
อันนี้ บอกใคร
บอกคุณโต้งมา
บอกใครฉัน
อันนี้เป็นส่งไปถึงอีกคนแล้วเมื่อกี้นี้
อ๋อเกี่ยวแล้ว
เอออันนี้ส่งมาถึงกี่คนแล้วไหมฮะ
ฮะ
ส่งมาถึงอีกคน
เออ
อะไรนะ
เอาพี่โน้ตขึ้นมายืนด้วยเลย
อ๋อยังมีอีกค่ะอีกเรื่องนึง
เออ อ่ะยังไงคุณแม่
ยังไงนะแม่
อีกเรื่องนึงก็แบบ
เออ
ไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นที่บอกว่าน้องเขาอะไปคอร์สฮิวใจอะ
อืมอืมอืม
พลอยเป็นคนส่งเขาไปเองนะเราเลิกกันแล้วแล้วพลอยเลิกกับเขาแล้วเขาเลิกกับพลอยแล้วพลอยเป็นคนส่งเขาไปเองนะที่ภูเก็ต
เออ
เพราะอะไรถึงต้องเป็นเข้าอย่างนั้นเลย
ที่เขาบอกว่าเขาแบบ สภาวะจิตใจอ่อนแอมีปัญหาอะไรเงี้ยพลอยก็ ช่วยเหลือเขาจนวินาทีสุดท้ายนะแต่เขาไม่ได้พูดออกรายการนะว่าพลอยพาไปแต่จริงๆแล้วอ่ะพลอยอยากจะพูดว่าพลอยเป็นคนพาไปเองนะเราเลิกกันแล้วพลอยก็แบบดูแลเขาให้ดีที่สุดอ่ะ
อืม
มันมีแบบโยคะนั่งสมาธิได้กินอาหารดีๆอยู่ใน environment ที่ดีแล้วพลอยก็อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดเราแพงมากนะ
อืม อืม
คือแพงมากอ่ะจริงๆแบบ
พี่พลอยจริงๆว่า
คือแค่อยากจะบอกว่ามันไม่พูดคนก็ไม่รู้ไงว่าเราดูแลเขาถึงที่สุดมันเลิกกันแล้วถ้าไม่เชื่อก็ไปถามคลอดีนได้เลยจริงๆแพงมากๆอ่ะ
อืม เออ พี่พลอยจริงๆ
รับผิดชอบหัวใจกันจนถึงวินาทีสุดท้าย
คือเขาเป็นแบบเป็นคนที่น่ารักสำหรับพลอยแล้วก็เป็นแบบเราก็ร่วมเดินทางด้วยกันมาเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ของเราอะเรา
อืม
พูดตรงๆว่าพลอยทนไม่ได้เห็นจากเขาแย่จิตใจแย่มันไม่ได้จิตใจเขาแย่มันไม่ใช่เรื่องเรานะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องเรานะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเองการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างโตอะไรเงี้ยเราก็ส่งตรงนั้นไปให้เขาคุยกับคุณพ่อคุยกับคุณแม่
อืมอืม อืม
ก็ดูแลถึงที่สุดแต่ทำไมเขาไม่พูดเราว่าเราดูแลตรงนี้อะไรเงี้ยเราเอาตรงแบบ
อืมอืม
น้อยใจเหมือนกันอะ
มัน fail นิดนึงเนาะ
น้อยใจเหมือนกันนะน้อยใจแบบไม่รู้ว่าเขาจะแบบ appreciate สิ่งที่เราทำให้เขาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่พลอยจริงๆนะตอนนั้นคือถือว่าจบสวย
จบสวยสวยแล้วสวยแล้วมันสวยไปนานแล้วอ่ะ
เนาะถือว่าจบแบบ แล้วนะตอนเนี้ยมัน
ค่ะ
คือพอเราได้ยินอะไรหลายๆอย่างที่มันกระทบถึงตัวเราเรายังคิดว่าความจบของเรานะตอนนั้นกับเขามันยังสวยอยู่ไหม
ยังสวยอยู่ค่ะยังสวยยังทุกอย่างมันยังคงงดงามหมดอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยไม่ได้คิดลบอะไรกับเขาแต่ว่า
อืมอืมอืม อืม อืม
ต้องมันเป็นความเข้าใจทั้งหมดอย่างที่บอก
อืม
น้องเขาสัมภาษณ์อ่ะเนี่ยเล่า detail นะให้ครบนะว่า1 2 3 4เมื่อกี้เล่าแล้วนะก็คือมันเป็นเรื่องที่แบบ
เออ
เข้าใจได้มันกระแสมันถูกตีมาแบบนี้แต่ ไม่ได้มาฟาดฟันน้องไม่ได้มาต่อว่าน้องแต่เราต้องออกมาพูดทางของเราบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าแฟนคลับของมันจะมีแฟนคลับน้องๆที่แบบ
อืม
ของพลอยคลอดีนที่เขารักและเป็นห่วงเราอยู่ทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าเอ๊ะอะไรยังไงพี่พลอยไปทำอย่างนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยมันเราก็เลยคิดว่าเราต้องอาจมาพูดอธิบายให้ทุกๆคนเข้าใจก็ขอบคุณทุกคนที่รักและเป็นห่วงเราทั้งสองคนมาตลอดแล้ว support เรามาตลอด
ยืนยันว่าทุกวันนี้ก็คือดี ต่อกัน
ไป
มันก็ดีต่อกันเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ก็คงต้องเว้นระยะห่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องใช้เวลาทุกอย่างมันใช้เวลา
อืม อืม เออ
แกไปจิกเขา
อ่ะ โอเค อ่ะคุณมา insert จ้า ได้ชี้แจ
เรียงดีๆนะเรียงดีๆ
งเออ
ยังมีสองเวอร์ชัน
อ่ะคุณมามถ่ายรูปก่อน พี่พลอย